ทำสร้างบ้านนะคะ
เราจะมาแข่งสร้างบ้านกันนะ แล้วแล้วแล้ว แล้ว ไปพร้อมไหม โอ้โหล่วงไปเลย วันนี้นะครับเราจะมาเล่นสร้างบ้านกันนะครับตอนนี้ได้กี่ชั้นแล้วครับพี่ชอน17นะ โอเคอ่ะลองต่อเป็น18นะครับบล็อกว้าวได้แค่17บล็อกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลัง ทำสร้างบ้านนะคะ
เราจะมาแข่งสร้างบ้านกันนะ โอเค เดี๋ยวจะให้พี่พุทธนับ
พี่วุฒิเขย่าด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่พุทธนับนะว่า
พี่วุฒิเขย่ากล้องด้วยนะเขย่าแบบนี้ เขย่าแบบนี้
โอเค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 ค่ะโอเค
บ้านกับมานี่กับมานี่ มาเดี๋ยวพี่พุทธจะนับ15วินะครับแล้วอูกับพี่ชอน
ค่ะ
โอเคก็อูกับพี่ชอนจะต่อดูว่าใครต่อได้สูงกว่ากัน
โอเคค่ะ
พร้อมไหมพี่ชอน โอเคพี่พุทธ
เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะพี่ชอน1 อัน
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15วิค่ะ
หมดยกมือเดี๋ยวพี่พุทธมาดูซิของใครสูงกว่า
อันนี้ของน้องชอนนะคะส่วนอันนี้ของโกอูค่ะ
เอ๊ โกอูนำไป 1-0 นะครับ นับเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
6 7 8 9 10 11
12 <laughs> แล้วเราก็รู้กันแล้วนะคะว่าใครแพ้ใครชนะ
นี่นะครับเย้กูนำไป1คะแนน
<laughs>
ลาจู
โอเค พร้อมแล้วนับได้เลย
หนึ่ง
อุ้ย
14 14แล้วน้องชอน15
ไปเลยครับเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่
5 6 7 8 9 10 11 12 13
14
ตื่นเต้นเลย
15
อุ้ยแล้วพี่ชอนสูงกว่า
15แล้ว
พี่ชอนสูงกว่าโกอู
เย้ยกมือยกมือพอแล้วช้อนช้อน
ยกมือยกมือยกมือพอแล้ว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 
ชนะแล้วไงลูก
ชนะแล้วชนะแล้ว
<laughs>
รอบที่สี่มาเลย
เอานะตั้งใจนะครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
โอเคหนึ่ง
โอเค
2 3 4 5 6 7 8 9
10 5 5พอแล้ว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  โอ้โห น้องชอนชนะ
โกอูล่วงไปเลย winner
สุดยอดเลยครับน้องชอน
ไปกันต่อเลยครับโอ้โหเริ่มแล้วนะครับหน้าต่อไปเริ่มแล้วนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
4 5 6 7 8 9
เอาแล้ว
13
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ชอน
14 15โอ้น้องชอนชนะแล้วคะ
น้องชอนชนะโกโอไป่แล้วครับถ้าพร้อมก็ไปกันเลย
ครับ หนึ่ง
เอา 500เอา 500
สอง สอง เอ้ย <laughs> ยังไม่ถึง
มาเริ่มใหม่กัน
10เลยเอาใหม่นะคะเอาใหม่นะหนึ่งสอง
เอาใหม่นะครับ อุ้ยโกอูอันตรายโกอูอันตราย
เก้า เก้าแล้วนะครับ10
โกอูอันตราย
15ยกมือยกมือ <laughs> โอ้
ล่วงไปแล้วโกอู
ล่วงไปแล้ว
โกอูกับพี่ชอนเหมือนกัน
โอ้
เหมือนกัน
โอ้
เย้ พี่ชอนชนะเอาไปเลย
โอ้ โอ้
โอ้ตอนนี้เราก็เหมือนจะ3-3แล้วไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
โกอูชนะ3พี่ชอนชนะ3ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือตาตัดสินแล้วครับเดี๋ยวมาลุย
โอเค
กันอันนี้คือตาสุดท้ายที่จะตื่นเต้นและมันที่สุดว้าวพร้อมไหมครับ
โอเค โอเค
500
โอเคไปกันเลย500
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15
อุ้ย15แล้วอุ้ยพี่ชอนชนะกู
16
โอ้ยโดนเด็กแซงโดนเด็กแซง
โอ้สุดยอดน้องชอน
โอเคเดี๋ยวเราจะให้รางวัลเป็นเอาอันนี้ไปวางข้างบนนะคะ รางวัลของพี่ชอนเฮ้ยรางวัลของผู้ชนะ เย้ เก่งมากค่ะชนะผู้ใหญ่ชนะผู้ใหญ่
นะ
นี่นะครับอันนี้รางวัลของผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเราดูว่ากี่ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ย สุดยอดไปเลยครับ
เจ้าแม่
ดูดิอ่ะ20พร้อมใส่อันนี้เข้าไปบนหัว มา ลงแล้วค่ะ กระจายเกลี้ยง แล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนเท่านี้เพราะเดี๋ยวโกอุ๊กับพี่ฌรจะไปเล่นกันต่อนะ แล้วเดี๋ยวพี่พุทธอาจจะต้องออกไปข้างนอก
โอเคค่ะ
bye bye นะพี่ฌร